บ้านหนองเสม็ดหมู่ที่ 3 ชุมชนเล็กๆ แห่งนี้ ตั้งอยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดตราด ประกอบด้วย 462 ครัวเรือน มีประชากร 884 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและการค้าขาย โดยมีวัดหนองเสม็ดเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน
โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า เป็นโครงการที่ ทำให้ พุทธศาสนิกชนแล้วก็คนในหมู่บ้านเนี่ย ได้มีสติแล้วก็ ระลึกถึงตลอดเวลา ปกติแล้วในหมู่บ้านของเราหรือว่าในตำบลของเราเนี่ย วัดหนองเสม็ดเนี่ยก็ ประพฤติปฏิบัติ กันอยู่แล้วเรื่อง การรักษาศีล เพราะว่าเป็นคุณธรรมนำให้ คนในชุมชนเนี่ยอยู่ดีกินดี
ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ชุมชนบ้านหนองเสม็ดดำเนินโครงการและกิจกรรมมากมาย ร่วมกับภาคีเครือข่าย เกิดเป็นพลังบวร บ้าน วัด ราชการ ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง
ที่หมู่3ที่นี่นั้นหัวใจก็คือที่วัดหนองเสม็ดเพราะว่าจะมีการรวมตัวกันของทุกแห่งโดยไม่ได้แบ่งเป็นว่าหมู่ไหนหมู่ไหน จะช่วยกันทำงานโดยเฉพาะเรื่องของศีลห้าซึ่งท่านเป็นถึงเจ้าคณะอำเภอท่านจะเน้นเรื่องพวกนี้นะครับให้ทุกคนรักและสมานฉันท์ให้รู้จากบุญบาปต่างๆ ผมเองในฐานะที่เป็นท้องถิ่นก็รู้สึกภูมิใจใครมาเห็นก็ ต้องยอมรับนะครับจึงจัดว่าเป็นวัดตัวอย่างเป็นหมู่3ตัวอย่างนะครับที่ มีเจ้าวาดเป็นหลักชัยนะครับแล้วคนที่นี่นั้นก็ถือเรื่อง หมู่บ้านศีลห้าครับเป็นตัวอย่างที่ดีผมก็ขออนุญาตชื่นชม
โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเป็นกลไกสำคัญและเป็นนโยบายที่สำคัญ ที่ช่วยให้สังคมของเรานั้นเป็นสังคมที่น่าอยู่ แต่ผมเป็นนายอำเภอเนี่ย ก็พยายามจะทำ3เรื่อง เรื่องแรกคือ ให้พี่น้องประชาชนรักษาศีลห้าให้ได้นะครับ อันที่สองก็คือการน้อมนำ หลักธรรม น้อมนำหลักคิดหลักตรงงานของในหลวงโดยเฉพาะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันที่สามเพิ่มเติมเรื่องของการ รักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ก็เชื่อว่านะครับ โครงการนี้ก็จะประสบความสำเร็จ และเกิดประโยชน์สุขกับพี่น้องประชาชน
โรงเรียนวัดหนองเสม็ดอรรถพรสงเคราะห์เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาให้กับลูกหลานของชาว ตำบลหนองเสม็ดและก็ชุมชนใกล้เคียง ซึ่งโรงเรียนจะเน้นจากการศึกษาโดยเน้นคุณธรรมนำความรู้ผ่าน 3 กิจกรรมหลักๆ ส่วนแรกปลูกฝังผ่านกิจกรรมกิจวัตรประจำวัน ส่วนที่ 2 ปลูกฝังผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ และส่วนที่ 3 ปลูกฝังผ่านการจัดการเรียนรู้โดยหลักสูตรอู่ข้าวพระเจ้าตาก ซึ่งหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่พัฒนาคุณธรรมเด็กได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะฝึกในเรื่องของศีลห้าได้ครบกระบวนการ ส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดีคนเก่งและมีความสุข
การบูรณาการศีล สมาธิ ปัญญา สู่กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมและสังคม ของชุมชนบ้านหนองเสม็ด ประกอบด้วยโครงการและกิจกรรมที่ดำเนินการสอดคล้องกับหลักศีลธรรม 5 ข้อ ได้แก่ ศีลข้อ 1
ผู้ใหญ่บ้านได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านศีลห้า หมู่บ้านต้นแบบ หมู่ 3 ตำบลหนองเสม็ด อาทิเช่น
แต่งตั้งคณะกรรมการหมู่บ้าน กำหนดเขตอภัยทาน จัดกิจกรรมรักษาศีลทุกวันพระ ถือศีลปฏิบัติธรรม กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมการไถ่ชีวิตโค กระบือ เพื่อเป็นการส่งเสริมไม่ให้เบียดเบียนชีวิตของตนเองและผู้อื่น ศีลข้อ 2 ชุมชนได้จัดทำระเบียบหมู่บ้าน จัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการประกอบสัมมาชีพ โครงการสานพลังบวรสู่สัมมาชีพแอทหนองเสม็ด อาทิ การทำขนมไทย การจักสานหมวกจากใบจาก การปลูกผักและการทำนาข้าว เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิกในชุมชน
การปลูกผักในครัวเรือนมีประโยชน์มากมาย และก็ยังเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว และก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ให้ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการปลูกได้ค่ะ
นอกจากนี้ ชุมชนยังได้จัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมการออม โดยมีกลุ่มกองทุนหมู่บ้าน และกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ เป็นต้น
ชาวบ้านเนี่ยชุมชนเนี่ยได้รวมตัวกันนะแล้วก็ ออมเงินกันนะครับทีนี้เมื่อ <coughs> ผ่านไประยะหนึ่งเนี่ย ชุมชนก็เริ่มมีความเข้มแข็งขึ้นนะครับมีการออมเงินทีนี้เงินก็มากขึ้นมากขึ้นนะครับต่อมาก็เลยมีเรื่องของการให้กู้ยืมเพื่อเอาไปประกอบอาชีพกันนะครับก็ผลพวงจากการทำงานตรงนี้นะครับก็ทำให้หมู่บ้านนะฮะมีความเข้มแข็งนะครับ
สำหรับศีลข้อที่ 3 การละเว้นการประพฤติผิดในกาม ครอบครัวนะครอบครัวเป็นสถาบันแรก ที่มีพ่อแม่ลูกหลาน พี่น้องที่มีความรัก ความผูกพันและความใกล้ชิดกันในครอบครัว ซึ่งทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองเสม็ดได้ให้ อบรมความรู้แก่นักเรียนโรงเรียนวัดหนองเสม็ดและทุกครอบครัวในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลหนองเสม็ด ให้ตระหนักถึงผลกระทบของการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ซึ่งใน 3 ปีที่ผ่านมาจะพบว่าไม่มีหญิงตั้งครรภ์ท้องก่อนวัยอันควรในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลหนองเสม็ด เราได้จัดตั้งกองทุนครุภัณฑ์ทางการแพทย์ตำบลหนองเสม็ดนำโดยพระครูโคสิทธิวิริยคุณ เจ้าคณะอำเภอเมืองตราด ร่วมกับประชาชนในพื้นที่จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นไว้ให้ผู้ป่วยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ศีลข้อ 4 ได้ดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทต่างๆในหมู่บ้าน และมีการจัดกิจกรรม อาทิ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมการรณรงค์การเลือกตั้งไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ประเพณีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ และการแข่งขันกีฬา เพื่อสร้างความรักความสามัคคี และลดปัญหาความขัดแย้งในชุมชน ศีลข้อ 5 ได้ดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน โดยดำเนินการกิจกรรม อาทิ กิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ในวันพระ และจัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยมีการทำบุญเพื่อจัดสรรเงินสมทบกองทุน สร้างสนามกีฬาเปตอง สนามตะกร้อ เพื่อให้คนในชุมชนได้มาออกกำลังกาย ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลอบายมุขและสิ่งเสพติด
ผมนะครับ เป็นร้อยตำรวจโทเชิดชัยอินทนิน รองสปปสภ.เมืองตราด ได้ปฏิบัติหน้าที่นะครับเกี่ยวกับ ตำบลหนองเสม็ดหมู่3เกี่ยวกับศีลห้าของเรานะครับ รักษา ความปลอดภัยนะครับ ดูแลประชาชนที่นะครับ หมู่3ก็ ใช้ระบบ ศีลห้านะครับ มา ดูแลประชาชนนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ มากมาย เป็นสิ่งที่อยู่แบบกันสงบสงบเรียบร้อย เกื้อกูลต่อกัน
นำ ศีลห้าเนี่ยเอามาใช้ในการปกป้องหรือคุ้มครอง ชีวิตของตัวเองนะครับ และก็ครอบครัวเพื่อไม่ให้มันทำผิดกฎหมายผิด ศีลธรรมหรือคุณธรรม ซึ่งในสังคมเรามันเต็มไปด้วย มี หลากหลายพ่อพันแม่นะครับ ซึ่งความคิดหลากหลายต่างกัน ฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดเขาเรียกอะไร การทะเลาะวิวาทหรือว่าการทำร้ายกันเกิดขึ้นได้นะ เพราะนั้นถ้าเราไม่มีตัวป้องกัน คืออย่างศีลห้าอย่างเงี้ยจะช่วยป้องกันเราได้นะครับ
อาตมาเองเท่าที่ดูแล้วก็ยึดหลักนี้มาโดยตลอดเนี่ยก็ถือว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จ เช่นเป็นการย้ำเตือนให้ เราเนี่ย ทำเรื่อยๆอย่าหยุดยั้งหรือที่ปัจจุบันที่เราจะใช้คำว่า สืบสาน แล้วก็รักษาแล้วก็ต่อยอด หลายๆที่เขาทำไว้ดีแล้วเนี่ยเราก็สืบสานแล้วก็รักษาไว้ให้ดีแล้วก็ต่อยอดเช่นโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านี้เป็นต้นแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆจนถึง ขณะนี้เนี่ยถามว่าหมู่บ้านที่เราอยู่เนี่ยวัดที่อยู่เนี่ยเป็นไงบ้าง ดีขึ้น อย่างนี้เป็นต้น